สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้เราจะมารวบรวมแนวทางในการปฏิบัติที่จะทำให้สามารถช่วยให้เพื่อนๆได้เชื่อมโยงกับตัวตนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก็จะมีเคล็ดลับใน ห้า วิธีนี้ที่จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อตัวตนภายในหรือว่า Higher Self ได้นะคะ อันนี้ก็เริ่มวิธีแรกเลยโดยการฝึกสมาธิเป็นประจำนะคะ การฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอจะสามารถนำให้เราเข้าไปสู่ถึงความตระหนักรู้ในตัวเองให้ได้อย่างลึกซึ้งและก็ชัดเจน แล้วก็ช่วยสร้างความรู้สึกที่จะทำให้เราสงบ ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มฝึกใหม่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มทำได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วก็ทำเป็นประจำทุกๆวันหรือ ใครที่พอมีเวลาก็ทำช่วงเช้าแล้วก็ก่อนนอน ในเคล็ดลับนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น จะทำให้จิตของเราเบาสบายนะคะ อันนี้จะก็จะเป็นวิธีที่เราทำเป็นประจำโดยการฝึกสมาธิทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงที่ก่อนนอน อันนี้เราจะฝึกเป็นประจำทุกวัน เมื่อเราฝึกไปบ่อยๆแล้วมันจะเป็นความรู้สึกโดยอัตโนมัติที่พอตื่นขึ้นมามันจะต้องทำเลย ทั้งเช้าและก่อนนอน พอตื่นขึ้นมาเราจะรู้สึกว่าจิตของเรามันจะไปอยู่ที่ลมหายใจ แล้วก็สามารถทำได้เป็นประจำโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องฝืน ต่อมาเป็นวิธีที่สองก็ให้เราใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ใช้การเชื่อมโยงตัวเราจิตวิญญาณให้เข้ากับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเดินเล่นในป่า เดินเล่น นั่งเล่นบน ขอบขอบริมน้ำ หรือว่ารับลมเย็นสบาย หรือว่าเพียงแค่ฟังเสียงธรรมชาติ ประสบการณ์เหล่านี้จะทำให้เราสามารถช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราได้ จะทำให้เราสามารถเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้น ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนที่สาม วิธีที่สามก็คือว่า จดสิ่งที่เรารู้สึก หลายคนไม่ชอบการจดบันทึกเราก็เหมือนกัน เราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอชอบจดบันทึกสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นการลงมือปฏิบัติในการทำสมาธิมากกว่านะ เอ่อ หลายคนก็จะไม่ค่อยชอบจดบันทึกเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันล้าสมัย แต่ว่า การจดบันทึกเนี่ยมันจะช่วยให้เรา แสดงความคิดแล้วก็รู้สึก สิ่งที่เรารู้สึกลงบนกระดาษ ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าส่วนตัวแล้วก็ง่ายที่สุดที่เราสามารถบำบัดจิตใจของเราได้ การจดบันทึกก็จะช่วยทำให้เราแบบว่ารู้จักอารมณ์ของตัวเองเอ่อ เกิดการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ ซึ่งช่วยให้เราอะรู้สึก ถึงวัตถุประสงค์ของคุณค่าของชีวิต ก็ลองจดบันทึกสิ่งไหนที่เป็นประสบการณ์ ไม่ว่าจะรู้สึกดีหรือไม่ดีของตัวเอง ก็เขียนลงไปได้แล้วก็ถาม ถามเข้าไปคำถามทุกสิ่งทุกอย่างบางทีเราก็สามารถตอบออกมาได้เลยตอนที่เราถามออกไป หรือไม่ก็ถามออกไปอ่าแล้วก็เขียนลงไปบางทีอาจจะมีคำตอบอ่าในวันต่อไปก็ได้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงอ่า เป็นการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในของเราได้ดีแบบได้ดีเช่นกัน ส่วนวิธีที่สี่ก็สร้างพลังงานดีๆต่อ จิตใจของตัวเองเสมอๆ การย้ำเตือนตัวเองด้วยพลังงานบวก ที่ดีต่อใจจะทำให้เรามีความอ่อนโยน จิตใจของเราก็จะรู้สึก อ่อนโยนให้มีแบบจิตใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้เราไม่อ่อนไหว แล้วก็ไม่ไหลไปตามอารมณ์ของเรา ลองแสดงวิธีการขอบคุณร่างกาย ขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวประสบการณ์ต่างๆ ขอบคุณโอกาส ขอบคุณผู้คนที่คอยให้ความช่วยเหลือเรา เพียงแค่หลับตานึกถึงแล้วก็พูดขอบคุณในใจบ่อยๆก็ได้ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันจะทำให้เราสามารถ ใช้คำขอบคุณเพื่อปรับพลังงานหรือว่าลบล้างพลังงานที่มันเป็นด้านลบในจิตใจของเรา อันนี้ เราก็สามารถทำได้บ่อยๆเช่นกันนะคะ แล้วก็ในวิธีที่ห้าก็ เติมแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ก็ลองใช้เวลาอยู่กับหนังสือบทความหรือว่าเป็น บทอะไรต่างๆที่เราชอบอ่าน ที่มันสอดคล้องกับความเชื่อทางจิตวิญญาณ แล้วก็ ทำให้เรา อ่านแล้วมีแรงบันดาลใจ อ่านแล้วทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้น ก็จะช่วยให้เรามีความเข้าใจแล้วก็ มีวิธีคิดแล้วก็เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของเราได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็อันนี้ก็เป็น ห้าวิธีที่นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังฝึกฝนเกี่ยวกับทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็เชื่อมต่อตัวตนภายในก็ลองนำไปฝึกปฏิบัติดูนะคะ ทั้งห้าสิ่งนี้เราก็ สามารถที่จะนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราชอบนำมาฝึกเพื่อที่จะเชื่อมโยงกับตัวตนภายในได้ดีเช่นกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรก็ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ติดตามในคลิปหน้าด้วยนะ สวัสดีค่ะ